กลับไปพิจารณาคักๆเด้อ คนที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่เป็นโรคอุปาทานเบิดนั่นแหละ ตัณหา แปลว่าความอยาก คือความใคร่ในอารมณ์ของตัวของเองนั่นแหละ ความใคร่อยาก คนทุกมื้อนี่เฮ็ดตามอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของ มีความใคร่อยากเป็นไปตามความรู้สึกที่พอใจฝ่ายเดียว อันตัวบ่พอใจบ่เอาดอก แต่ว่ามันก็ได้มานำกันนั่นเอง ที่ว่าตัณหาคือความอยาก ความใคร่อยาก หรืออารมณ์ อารมณ์ความพอใจตัวเดียว ทำตามความรู้สึก ที่เจ้าของนั่นพอใจ สิเอิ้นหยัง เห็นแก่โตก็ได้ แปลอีกอย่างหนึ่งว่ากลไกของการที่มันเกิดเนื่องติดกัน เฮาบ่รู้ทันมัน ที่จริงทุกอย่างในปฏิจจสมุปบาทสายการเกิดทั้งเบิดนี่ เกิดพร้อมกันเบิด เกิดพร้อมกันเบิดเด้ แต่ว่าเพิ่นสิไล่ความละเอียดละออของปฏิจจสมุปบาทซื่อๆ ที่จริงนั่นน่ะ มันเป็นก้อนทุกข์เดียวกัน เป็นหัวใจเดียวกันนั่นเอง บ่ได้แยกเป็นช่องไผช่องมันดอก บ่แม่นว่าเกิดทีละอย่างละอย่างละอย่างเด้ เกิดพร้อมกันเบิดเลย จั่งว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณังนี่ อวิชชาเป็นปัจจัยมาเกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยมาเกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยมาเกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยมาเกิดอายตนะ อายตนะเป็นปัจจัยมาเกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยมาเกิดเวทนานี่ เวทนาเป็นปัจจัยมาเกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยเกิดอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยมาเกิดภพ ภพเป็นปัจจัยมาเกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัยมาเกิดชรามรณะ เนี่ย แต่ชรามรณะมันก็อวิชชาปัจจยาสังขารากลับขึ้นมาหม่องเก่านั่นแหละ ที่จริงมันเกิดพร้อมกันเบิดเลย พึบเดียวเลย บ่แม่นว่าเกิดทีละอย่างละอย่าง คือเฮาไล่มาเมื่อกี้ บ่แม่นแบบนี้ แต่นี่เพิ่นอธิบายความซ่อนเร้น ความแยบคายหรือกลไกของการทำงานของอวิชชานั่นเอง อันนี้เฮามาตัดเอาหม่องใดหม่องหนึ่งก็ได้ ในห่วงโซ่ห่วงหรืออุปาทานใน 12 ห่วงโซ่นี่ ปัจจัยาการ 12 เพิ่นก็ว่า <coughs> ตัดหม่องใดหม่องหนึ่งก็ขาดนำกันเบิดนั่นเอง คิดว่าตัณหาแปลว่าความใคร่อยากให้มันได้ดังอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง จึงเกิดอุปาทานนะ อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ แยกออกเป็นสี่ กามุปาทานนี้ ความพอใจ คนเฮามีอารมณ์ที่พอใจเฉพาะว่าสุขอย่างเดียวนั่นแหละ เรียกว่าความพอใจ เป็นเหตุให้เกิด ทิฏฐุปาทาน คือเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ เมื่อเกิดทิฏฐุปาทานแล้วอัตตวาทุปาทานก็ตามอยู่แล้วนำกัน และสีลัพพตุปาทานก็ตามอยู่แล้ว คำว่าปาทานปาทานทั้งเบิดล้วนแล้วแต่น้อมเอาอนุปาทาน อนุปาทานทั้งหลายคือเหตุผลเครื่องสนับสนุนในความเห็นแก่ตัวของตนเองนั่นแหละ ในอัตตาตัวตนของเจ้าของเอง ก็แม่นคือเก่าว่าแบ่งได้ก็สร้างถึงเบิดนั่นแหละเพราะว่าทุกอย่าง มันหลายนัยยะเพื่อให้เกิดความเข้าใจในความรู้สึก ของเจ้าของเอง ว่าทิฏฐุปาทานเอาความคิดเห็นของเจ้าเองเป็นใหญ่ สมมุติว่าอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะก็มีการถกเถียงขัดแย้งซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างเอาอนุปาทานเอาความคิดเห็นของเจ้าของมาเปรียบมาเทียบมาขัดมาง้าง มาทิ่มแทงมาสิเอาชนะนั่นแหละ นะเบิดทุกอย่าง ที่เว้ามานี่ สีลัพพตุปาทานคือสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้กระทำมานี่ก็เป็นอนุปาทาน มาเป็นเครื่องสนับสนุนในอัตตาตัวตนตัวนี้คือกันในความเห็นแก่ตัวตัวนี้คือกันในอารมณ์ความรู้สึกตัวของที่พอใจคือกัน นะบอกไปทางใดก็เพราะ บ่ผิดดอก อยู่ในนี่ มันเป็นอันเดียวกันมันเกิดพรึบพร้อมกันโลด คือเราเปิดไฟนั่นแหละหลอดไฟนั่น มันคือสว่างพรึบทีเดียวโลด บัดนี้กลไกทำงานของไฟมันย่อมมีปลั๊กมีสายมีชนวนนั่นนี่ก็ว่าไปบัดเปิดแป๊กมันคือพรึบทีเดียวโลดอันเดียวกันกับอันนี้แหละทุกข์กับทุกข์เดียวก้อนทุกข์เดียวกันก้อนธรรมเดียวกัน จังว่า ให้ทุกคน คิดเบิ่งคักๆคิดหากลไกในเจ้าของเองเด้ว่ามันไปคิดนอก คิดในเจ้าของเอง ความอยากของเจ้าของเองนั่นแหละ เฮาไปอยากกับอันใดเฮาไปยึดกับอันใด ตัณหาคือความอยากอุปทานคือความยึด ทุกคนเวียนว่ายตายเกิด ในโลก คืออุปทานเนี่ยเอิ้นว่าโลกอุปทานทั้งเบิดนั่นแหละ ลองคิดเล่นๆ คือจังว่าเรื่องผีนั่นแหละ ถ้าเราคิดว่ามันมีมันก็มี เพราะว่ามันมานำความคิดเนาะ แต่เราคิดว่ามันบ่มี มันก็บ่มีมันบ่มีแนวพามา อิหยังพามาล่ะกับความคิดนั่นแหละ คำว่าจิตคำว่าใจคำว่า วิญญาณสรุปมันเป็นก้อนเดียวกันนั่นแหละ บัดนี้แยกกลไกว่าจิตผู้นึกคิดปรุงแต่งแสวงหาสั่งสมสสาง นั่น เกิดมโนนึกภาพภาพจำนั่นเอง จดจำ แต่นี้ในสองอย่างนี้รวมลงไปว่า อารมณ์ ลงไปหาอารมณ์นะ ว่าภาษาบาลีว่า อาสาวะ นั่นมีอาสาวะเด้ นั่นสิบรรลุธรรมแบบใดก็สร้าง ในสุขวิปัสสกะวิชาสามอภิญญาหกและปฏิสัมภิทาญาณ ล้อมลงด้วยอาสวักขยญาณ เนี่ย อารมณ์นั่นเอง อารมณ์ ฟังดีๆ อารมณ์ความรู้สึกของเฮาที่มีความพอใจ ถ้ามันมีความพอใจแล้ว ความบ่พอใจมันก็ติดในกันนั่นแหละ บ่แม่นว่าคนที่เว้า ถือว่าเปรียบเทียบกับบุคคลผู้เดียว ผู้เดียวกันนั่นแหละ มื้อนี้ย้อง อีกสองมื้อมาด่าเฮาซ้ำก็มี นั่น เฮาสิเก็บเอาแต่ความรู้สึกที่เขามายกยอปอปั้นเฮานั่นบ่ ตัวนั้นเฮาบ่เอาติ เอา คำว่าบ่เอาละหังเอา เฮ้ย กูซังมันซัง กูบ่อยากอยู่ใกล้มัน นั่นแหละหังเอาคัก คือเฮาเครียด เฮาซังบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งแหละ พู้น เป็นเดือนบ่แฮงแล้ว เฮ็ดจั่งใดกูสิหนีจากอันอีนี่ได้นอเนี่ย มันสิหนีได้จั่งใด เจ้าของคิดก็ว่ามันเป็นภาพขึ้นมาในใจของเจ้าของล่ะ ที่จริงแล้วมันอยู่นำกัน แม่นบ่ ครูระวีวรรณ พรหมแพง <laughs> มันสิหนีไปจั่งใดจากเจ้าของ ยิ่งเกลียดยิ่งเจอ เคยได้ยินบ่ ยิ่งเกลียดยิ่งเจอ มันเจออยู่ไส เจออยู่ในเจ้าของจำไว้นี่แหละเนาะ สิว่าเจอในจิตมันสิกวมโพด มันกว้าง เจออยู่ในที่เจ้าของจำได้นี่แหละ เนี่ย เจ้าของจำได้ นึกภาพไป เฮ้ย สิกูซังมึงคักเนาะ กูตีปากมึง กูจะมึงตายเด้ ว่าซั่น ก็นี่เด้ มันกำลังอยู่นำเจ้าของอยู่ในความรู้สึกนี่เนาะ ความรู้สึกที่บ่พอใจ นึกภาพขึ้นไปอยากให้เขาฉิบหาย อยากให้เขาตาย บ่อยากไปเกิดนำเขาอีก ก็ว่าเด้เนาะ ว่าไปเกิดจั่งใดก็มันเกิดอยู่นำกันเดียวๆ นี่ นี่แหละ เห็นว่าตัณหาคือความอยาก อุปาทานคือความยึด แต่ว่าบ่เข้าใจว่าเจ้าของยึด เข้าใจว่าเกลียด กูบ่อยากไปนำมึงอีก นี่ เข้าใจว่าจั่งซี้ แท้ที่จริงแล้ว โดยทางนั้น มันไปอยู่นำกันแล้ว อยากว่า เข้าใจว่าล่ะ มันอยู่นำกันแล้วนี่นั่น มันอยู่หม่องใด ใจมันพามาแม่นบ่ ความคิดมันพามา นั่นแหละ พวกเฮาไปทอดสะพานลำเลียงมันมาเองเด้ คิดออกบ่ล่ะ ออกอยู่ว่าเฮ็ดได้บ่บุแล้วเนาะ <laughs> คิดออกอยู่ว่ามันเป็นแนวทางแบบนี้แบบนี้ โอ้ มันแม่นความเพิ่นเบิด แต่ว่านึกถึงได้สูนขึ้นยามนั้นนี่นะเนาะ <laughs> คิดออกอยู่ แม่นความเพิ่นเบิดเด้ ว่าพอแต่นึกไปฮอดผู้นั้นผู้เป็นตาซังนั่น เฮ้ย กูซังมึงคักโลด จั่งว่าลองคิดอีกบทหนึ่งว่า ถ้าคิดว่ามันมี มันก็มี มันมีอยู่ไสเอา มันมีอยู่ในความจำเฮานั่นแหละเนาะ มันมีอยู่ในอุปาทานที่เฮาจำไว้แล้วนั่นน่ะ ถ้าคิดว่ามันบ่มี มันก็บ่มีซั่นตั๊ว เพราะว่ามันบ่จำ <laughs> โอ้ย ฟังเบิ่งสับสนเนาะ สับสนบ่ บ่นะเนาะ ง่ายๆนึงดอก แนวมื้อนี้คิดเอาเด้ง่ายแต่ว่าเฮ็ดเอาจริงๆนี่นะ สิออกจากคลายออกจากความรู้สึกที่มัน เคยมีมาก่อนนี่ที่มันยากเนาะ เพราะนั้นก็อาศัยการทำให้มากทำให้บ่อยเดี๋ยวมันก็ชินชินแล้วความรู้สึกมันสิค่อยๆปล่อยคลายออกเองดอก ทำหยังล่ะ คำว่าทำหยังล่ะ นึกถึงโทษ เข้าใจว่าคำว่า ทำทางใจนั่นแหละนึกถึงโทษที่จะเกิดตามมา ในสิ่งที่เฮายึดมั่นถือมั่น คำว่ายึดมั่นถือมั่นกับอุปทานสี่นั่นแหละเด้อ นั่นแหละคำว่ายึดมั่นถือมั่น ก็คืออุปทานสี่อยากให้เป็นไปดังที่ตัวเองคิดนั่นเองอยากให้เป็นใดดังที่ตัวเองพอใจ เป็นจังซั่นนี่แหละคำว่าให้มองเห็นโทษมันให้มากๆมองเห็นก็คือประสบการณ์จริงของชีวิตจริงของแต่ละคนมันมีอยู่แล้ว คิดพิจารณาโดยตนเองและประสบการณ์จริงของตนเอง เกี่ยวกับโลกธรรมแปดก็ได้เกี่ยวกับกายนี่ก็ได้ โลกธรรมแปด มันหยังล่ะ ถ้ายามใดเฮาปรารถนาสุขอยู่ทุกข์ก็ติดตามคือเก่าเพราะมันเป็นของติดกันอยู่ ถ้าเฮา ต้องการเฉพาะคำสรรเสริญคำนินทาก็ได้มาคือเก่ามันเป็นของติดกันอยู่เนาะ นั่นแหละจังซั่นปรารถนาว่ายศอันนี้มันสิอยู่ตลอดไป คำว่าเสื่อมยศก็เกิดขึ้นคือเก่า คำว่าลาภก็เสื่อมลาภเป็นธรรมดา เฮ็ดจังใดเฮาสิอยู่กลางมันได้ ฝ่าโลกธรรมแปดออก ด้วยการมองเห็นโทษมันเอง คำว่าฝ่าโลกธรรมแปด โลกะ ธรรมะความจริงอันทำให้โลกกระเทือนนั่นแหละ โลกกับโลกใดโลกเจ้าของนั่นแหละ โลกนี้คือโลกเจ้าของเด้จักว่าละโลก <laughs> โลกอุปทาน <laughs> โลกอุปทานทั้งเบิดนั่นแหละ ความยึด ยึดอยากเอาแต่สุขอย่างเดียวทุกข์กูบ่เอาเนาะอยากให้แต่คนย่องอย่างเดียวคนด่ากูบ่เอานี่นะเลยเอิ้นว่าโลกอุปทาน มันจำไว้แล้วนี่มันฝังแน่นไว้แล้วนี่ฉะนั้นพยายามหาโทษของมันให้มากๆเห็นโทษ โทษของการเกิด แต่กูยังยึดอันนี้กูก็เกิดละ พยายามรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกพร้อมอันหนึ่ง เวลาเฮาไปกระทบกันเรื่องนั้นเรื่องนี้พยายามดับให้เร็ว อย่าไปคิดปรุงแต่งต่อในความพอใจและบ่พอใจ ว่าบุคคลที่ เฮาไปตลาด มีคนผู้หนึ่งย่างจังมันฝ่าวมาทางใดดอกมาทางหลังเฮานี่เนาะตำปั้วหัวด่วนไปจักหน่อยนี่ หันฟึบไปนี่ แต่คิดถึงถ้ำปุ๊บหยุดเลยเข้าใจว่าล่ะ แต่ว่ามันทำปุ๊บไปเอ้ยอีห่าเอ้ยซั่นบ่เบิ่งหยังเลยว่า อารมณ์เกิดจากว่า ขุ่นมัวน้อยๆก็เกิดน้อยๆ <laughs> จากว่าล่ะ เจ็บใจแรงๆ สูนขึ้นอย่างแฮงก็ลงไฟล่ะ บ่ได้อยู่ขี้เถ้าเด้ ตอนแรกก็ขุ่นมัวน้อยๆ ก็คืออยู่ขี้เถ้ามันซะก่อน แต่ว่าเราอย่าลืมว่าใต้ขี้เถ้านั่นคือไฟเด้ มันจั่งสิฮ้อนได้เนาะ โลลุวนรก เพิ่นว่านรกขี้เถ้าร้อน มันบ่เป็นขุมเด้ มันเป็นคือทะเลนี่ <laughs> มันบ่ได้น้อยจักเม็ดเด้ มันเป็นคือทะเลนี่ บักใหญ่กว้างไกล เขาว่า เดี๋ยวเบิ่งก็บ่สุดดอก อันโตอันนั้นมัน เขาว่านรกหม้อกระทะทองแดง มันบ่แม่นกระทะไปตั้งไว้คือมาทอดไข่เด้ มันปุ้ย มันเป็นทะเลคือหยัง มันบ่ธรรมดาเด้ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น โมโหมาก ลงไปอยู่ในไฟ เนาะ โมโหน้อยขุ่นมัวก็อยู่ขี้เถ้าร้อน โทษของมันเด้อ นี่โทษของมัน พยายามรู้เท่าทันความรู้สึกตัวนี้ให้ได้ ตัณหาคือความอยาก อุปาทานคือความยึด กูยึดหยังน้อก็ว่าไป เปรียบเทียบเรื่องง่ายๆ เรื่องร่างกายนี่ ถ้ายึดอยู่ในร่างกายว่าเจ้าของสิบ่เฒ่าบ่แก่ติ ตั้งแต่กี้มันก็น้อยๆ เด้ล่ะเนาะ เดี๋ยวนี้มันมีแต่สิค่อยไปหาเข้ากะโลงเด้ <laughs> มันเท่านั้นหนึ่งเด้ ถ้าสิพูดถึงเรื่องลาภยศสรรเสริญ หรือพูดถึงเรื่องยศจั่งซี้ สิใหญ่ปานใด มันสิใหญ่ท่อโลงอยู่บ่คนนี่เนาะ มีผู้ใดใหญ่กว่าโลงเด้ เข้ากะโลงยัดเข้าไฟเบิดนั่นแหละ เนี่ย เพื่อลดหยัง เพื่อลดอัตตาตัวตน เพื่อลดอิสมิมานะ ความถือเนื้อถือตัว ถือยศ ถือเกียรติ ถือศักดิ์ศรี ถือความรู้ ถือใบประกาศ ปริญญาตรี ปริญญาโท ถือหน้าที่การว่ากูมีอำนาจในการงานอันนั้นอันนี้ กูเฮ็ดได้จั่งซั้นจั่งซี้ นั่นแหละ บางคนก็ใช้อำนาจต่างๆ ไปในทางที่เฮ็ดให้เจ้าของฉิบหายนั่น บ่ไปฉิบหายผู้อื่นปานใดดอก ใช้ในการเบียดเบียน ใช้ในการบังคับ <coughs> ได้ เป็นหยังคือบอกให้เห็นโทษ ถ้ามันบ่ทันได้ทัน ให้มันเห็นโทษซะก่อน แต่เห็นโทษแล้ว คิดให้บ่อย ทำให้มาก โทษของมันน่ะ นึกให้เห็นโทษมันมากๆ เข้า มากๆ เข้า หรือนึกจากประสบการณ์จริง ทุกคนเกิดมาใหญ่ปานใดก็ซ่าง คือเฮาต้องเอาผู้ที่เขายศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่า ใหญ่กว่า ตำแหน่งหยังก็ซ่างใหญ่กว่า รวยกว่า มาเทียบ สุดท้ายมาตายเบิดเนาะ จั่งซั้นแหละ ที่บ่ตายบ่มีจักคนเด้ แล้วอันที่ว่าใหญ่ๆ น่ะมันอยู่ไสล่ะ เนาะ อยู่ในกองไฟ <laughs> ก็เป็นจั่งซั้นแหละ นี่คือหลายๆ อย่างที่น้อมเข้ามาเอา น้อมเข้ามาเพื่อตักเตือนเจ้าของเอง บ่ให้ไปทำผิด เพื่อตักเตือนเจ้าของเอง ให้เห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่น อุปาทาน ให้เห็นโทษหลายๆ อย่างนั่นแหละ ให้มันทัน ทันในความรู้สึกที่กำลัง ถ้ามันทันแล้วมันรู้สึกโตแล้ว มันมีสติบ่แฮงแล้วล่ะ โอ้ย ส่ำนั้นน่ะ แล้วไป ซ่างมัน นั่นก็แล้วไป ส่วนมากคาถาพระอรหันต์เพิ่นสิว่าจั่งซี้ล่ะ ช่างมัน จักว่าล่ะ <laughs> ถ้าผู้เว้าสุภาพก็ซ่างแม่มัน จักว่า เว้าสุภาพเด้อ ซ่างโคตรพ่อโคตรแม่มันแหละ เห็นบ่ล่ะ <laughs> มันก็เป็นจั่งซั้น เพิ่นเว้าสุภาพเด้นะ เนาะ ถ้าเว้าบ่ม่วนก็ ช่างมันนะ เท่านั้นแหละ ไปพ้อเมือ
สาธุ ขอบใจ